พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นประธานปิดการประชุม CCPCJ สมัยที่ 21 ที่สาธารณรัฐ Austria
วันที่ 27 เมษายน 2555 เวลา 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐ Austria พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จไปยังศูนย์ประชุมระหว่างประเทศเวียนนา ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมาธิการว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญา หรือ CCPCJ สมัยที่ 21 ซึ่งเป็นการประชุมวันสุดท้าย โดยช่วงเช้าที่ประชุมมีการหารือในระเบียบวาระต่างๆ โดยเฉพาะระเบียบวาระที่ 9 เกี่ยวกับร่างระเบียบวาระการประชุม CCPCJ สมัยหน้า ที่จะจัดขึ้นในหัวข้อเกี่ยวกับความท้าทายในการจัดการอาชญากรรมรูปแบบใหม่ ที่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ และในช่วงเย็นที่ประชุมได้พิจารณารับรองร่างข้อมติที่ประเทศสมาชิกนำเสนอรวม 10 เรื่อง โดยทรงนำเสนอร่างข้อมติทีละเรื่อง เพื่อให้ที่ประชุมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมและรับรองเป็นข้อมติ สำหรับประเทศไทยได้เสนอร่างข้อมติเกี่ยวกับการเสริมสร้างหลักนิติธรรมให้มีความเข้มแข็งและปฏิรูปสถาบันยุติธรรมทางอาญา โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการนำระบบสหประชาชาติไปใช้ต่อต้านองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและการลักลอบค้ายาเสพติด นอกจากนี้ประเทศไทยยังร่วมเสนอร่างข้อมติกับประเทศต่างๆอีก 3 เรื่อง ได้แก่ร่างข้อมติในการติดตามผลการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาครั้งที่ 12 ที่เมืองซัลวาดอร์สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล เมื่อปี 2553 และการเตรียมจัดประชุมครั้งที่ 13 ที่กรุงโดฮารัฐกาตาร์ในปี 2558ร่างข้อมติเกี่ยวกับข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำสำหรับปฏิบัติต่อผู้ต้องขังในเรือนจำและร่างข้อมติในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศให้มีความเข้มแข็งเพื่อต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติได้ นอกจากนี้ประเทศไทยยังร่วมอุปถัมภ์ในอีกหลายร่างข้อมติซึ่งล้วนเป็นการแสวงหาความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อร่วมกันดำเนินงานป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาโดยให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันซึ่งแต่ละประเทศจะได้นำข้อมติและแนวปฏิบัติที่ดีที่เป็นแบบอย่างจากประเทศสมาชิกไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ นอกจากนี้ข้อมติที่ผ่านการรับรองจากที่ประชุม CCPCJ จะได้นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติหรือ ECOSOC และอาจมีบางข้อมติที่จะได้นำเข้าสู่ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติเพื่อให้การรับรองเป็นมาตรฐานระหว่างประเทศสำหรับการปฏิบัติของนานาประเทศทั่วโลกต่อไป หลังจากที่ประชุมพิจารณารับรองข้อมติต่างๆแล้ว นายยูริเฟโดตอฟผู้อำนวยการ
Unanimously
บริหารสำนักงานสหประชา
focus on strengthening international the success of the Commission, and I thank you on behalf of progress and their families
ชาติว่าด้วยยาเสพติดและ อาชญากรรมหรือ UNODC รวมถึงผู้แทนประเทศสมาชิก และผู้แทนกลุ่มภูมิภาค
for countering maritime piracy,
ต่างแสดงความขอบพระทัย
among others,
ในฐานะทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ
as
เป็นประธานการประชุม CCPCJ สมัยที่
conference management, information technology, security and safety services, as well as
21 ด้วยความราบรื่น ประสบผลสำเร็จ รวมทั้งขอบคุณคณะทำงานการจัดประชุม
UN Information Service
และผู้เข้าร่วมประชุม
for their work. Finally,
โอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
let me thank such impressive
มีพระ ดำรัสปิดการประชุม
My great honor and pleasure for me
โดยทรงขอบใจคณะทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
to have worked with you as chairperson during the 21st
รวมถึงผู้เข้า ร่วมประชุม และทรงรู้สึกดีพระทัยที่แต่ละประเทศต่างร่วมมือกันต่อต้านอาชญากรรม
session. I very much admire the spirit of Vienna,
นอกจากนี้การ ที่ทรงเป็นประธานการประชุม CCPCJ สมัยที่
and I really admire the strength that
21 นี้
everybody have to join hands
นับเป็น ครั้งแรก และจะเป็นประสบการณ์
in
ความทรงจำที่ดีต่อไป
the fighting against crime. This is my first time as a chairperson. I would take this memory as a good memory of me. Thank you. Thank you.
จากนั้นทรงพระดำเนินไปทรงแสดงความขอบใจคณะทำงานอย่างทั่วถึง พร้อมทั้งมีพระปฏิสันถานกับผู้แทนประเทศสมาชิกต่างๆ ซึ่งการทรงดำรงตำแหน่งประธาน CCPCJ สมัยที่ 21 ในวาระ1 ปีจนถึงเดือนธันวาคมนี้ นับเป็นการสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย อันแสดงถึงการยอมรับในเวทีระดับโลก ทั้งยังตระหนักในพระปรีชาสามารถ และการทรงงานด้านการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญา โดยเฉพาะสตรีและเด็กรวมถึงโครงการพระดำริต่างๆ เช่นโครงการเอลฟี่ โดยที่ประชุมครั้งนี้ได้มีการทบทวนข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำของสหประชาชาติ ว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังคริสตศักราช 1955 เพื่อปรับปรุงให้เหมาะกับยุคสมัย ดังที่ประเทศไทยประสบความสำเร็จในการผลักดันให้มีการจัดทำข้อกำหนดกรุงเทพตามโครงการเอลฟี่เพื่อผู้ต้องขังหญิงทั่วโลก